เณรน้อยนั่งสับผงกอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ เสียงจักจั่นร้องระงมจนแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเอง โยมเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนถึงดูมีความสุขตลอดเวลา เณรเริ่มเรื่องด้วยคำถามที่กระตุ้นความสนใจ เมื่อวานนี้เณรเห็นโยมป้านั่งถอนหญ้าหน้าวัด หน้าตาบูดบึ้ง พอเณรเข้าไปช่วย โยมป้าก็บ่นว่าทำบุญแทบตายชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น เณรก็เลยบอกโยมป้าว่า โยมป้ากำลังทำบุญด้วยมือ แต่ใจกลับไม่ได้ทำไปด้วย พอตอนเย็นเณรเห็นโยมลุงกำลังนั่งวาดรูปพระอาทิตย์ตกดิน ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เณรถามว่า โยมลุงวาดรูปสวยจัง ทำไมถึงมีความสุขขนาดนี้ โยมลุงตอบว่า แค่ได้มองเห็นความงามของธรรมชาติก็มีความสุขแล้ว เณรจึงได้รู้ว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราทำด้วยใจแบบไหน การทำบุญไม่ได้อยู่ที่ปริมาณเงินที่ใส่ซอง แต่อยู่ที่ความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือผู้อื่น การทำงานหนักไม่ได้นำมาซึ่งความสุขเสมอไป แต่การทำงานด้วยความรักและความใส่ใจต่างหากที่จะทำให้เรามีความสุข ทุกการกระทำคือการสะท้อนตัวตน โยมป้าถอนหญ้าด้วยความไม่พอใจ สะท้อนให้เห็นความทุกข์ในใจ โยมลุงวาดรูปด้วยความสุข สะท้อนให้เห็นความสงบในใจ โยมลองถามตัวเองดูสิ วันนี้โยมทำอะไรด้วยใจแบบไหน เณรน้อยสอนใจ ธรรมะ ความสุข ข้อคิด ชีวิต